อ้าว เจอข่าวกระแสใครอีกวะเนี่ยตอตอกับบอใครวะ ใครวะตรง ตอตอกับบอใครวะเบส ใคร
ใครล่ะ คุ้นๆเนาะ
คุณคุณนะตอตอกับ
กับบอ
มัน อะ
คู่รักโปรโมท
คู่รักไหนวะตอตอกับตอตอกับ
บอ
บอใช่ใช่ตรงตรงกับเบสหรือเปล่าวะหรือว่าตอตอกับบาสวะ
เออ <laughs> คู่รัก
ฮะ
เออหรือตรงๆกับบาส
โปรโมทอ่ะ
หรือว่าตรงตรงกับบาสวะ เออไอ้พวกนี้เนาะเออหาเรื่องกันทุกวันนี่แหละพวกเนี้ย นี่ มันไม่รัก จอมปลอม
เม้นอะไรเตรียมเงินไว้ด้วยนะคะ
อ๋อมีเสียงวันนี้ลูกสาวมีเสียงเออใครเม้นอะไรเตรียมเงินไว้ได้ด้วยเห็นไหมพ่อไม่ได้โม้
แคปไว้หมดแล้วนะคะ
อืมช่างเถอะนะครับไอ้พวกที่ว่าเราก็ขาดความรักใช่ไหมตรง
อืม เราต้องผ่อนบ้านอีกหลายหลัง
ผ่อนบ้านอีกหลายหลัง
ใช่ค่ะ ก็เตรียมเงินไว้นะคะ
ใช่เพราะ เพราะหลังนู้นแม่ไล่พ่อออกแล้ว
เราซื้อให้พ่ออีกหลังแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเบสซื้อให้พ่ออีกหลัง
เบสซื้ออีกหลังเหรอลูกเอ
โอ้โห
ให้พ่อ
สองหลังตรงนี้ไม่พอ
อนะครับ
ให้พ่อ
เดี๋ยวสาม
ไม่พอใช่ไหม
ให้พ่อแล้วพ่อโดน
สี่
เออ
ไล่ออกทุกวันเลย
พ่อโดนไล่ออกมานะครับต้องมาอาศัยนอนบ้านเบส
โอ้โห
โอ๊ย โอ๊ยแอปเปิ้ลหลุดปากเลยอ่ะ
แล้วพ่อ พ่อจะซื้ออีกหลังเลยใช่ไหม
มันไหนบ้างอืม
เบสจะซื้อพ่ออีกหลังเลยใช่ไหม
เอาให้อีกหลัง
เออเนี่ย
คน จากเงินคนคอมเมนต์นั่นแหละ
เออ
อีกหลังเลยแหละซื้อให้
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่รักปลอมๆครับเป็นรักจอมปลวก
อะไรวะ คืออะไรวะ
เอ้า จอมปลวกเขากราบไหว้หน้าบูชา
โอ
อืม
ไอ้คมค้มคมอ่ะงงงง
งงไม่เข้าใจมุก
เออไม่เป็นไรลูกพ่อพูดเองพ่อก็งงเองอ้าวไม่ได้โม้อ้าวไป นี่แฟนคลับคนไหนบอกว่านะครับจะให้ทิปพ่อเจอตัวต้องให้ผมด้วยยี่สิบบาทกำลังรวบรวมหาตังค่าลอตเตอรี่อยู่คลิปละยี่สิบบาท เจอปุ๊บสกิดเลยนะครับยี่สิบบาท <laughs> อ้าวนะครับต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ตำรวจนะครับ ทางกองปราบเอ่ยทางทนายรณรงค์เอ่ยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาเคลียร์ผมมาแล้วล้านหนึ่งนะครับ ล้านหนึ่งแล้วก็นัด ขอร้องนะครับขอร้องผม ว่าอย่าแจ้งความ อย่าเอาเรื่อง อีกสิบล้านเจ็ดแสนกว่านี้จะจ่ายวันที่ วันที่สิบนะครับ กล้าขอเรากล้าให้ ก็เราก็ไม่อยากเอาใครติดคุกอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องต้องเห็นใจชาวบ้านด้วย มันสี่เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ หลอกทุกวัน กล้าขอโอกาสเราก็กล้าให้นะครับ อ่าคุณเรารอสี่เดือนก็รอรออีกห้าวันเราก็รอได้นะครับขอให้จ่ายจริงนะครับวันที่สิบนะครับ ถ้าไม่จ่ายนี่ก็ ติดคุก ผมไม่อยากให้ใครติดคุกนะครับ เพราะว่าติดคุกไปมันก็คนแก่ๆทั้งนั้น ลูกเต้าเนี่ย ก็ลำบากเนาะนะครับ ได้มาล้านหนึ่งก็ต้องเยียวยา คืนชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ ส่วนของน้องเบสล้านห้านี่ โอ้โห นะครับ สงครามในบ้านเลยเพราะว่า แม่เขาก็จะเอ้ยคืนลูกก่อน คืนน้องเบสก่อนนะครับ พ่อก็อึดอัดใจนะลูกนะ เออตอนนี้ต้องช่วยชาวบ้านก่อนคืนตังชาวบ้านก่อน เราต้องเป็นผู้ที่เสียสละนะครับต้องช่วยคนที่เดือดร้อนก่อนนะครับ โดนแม่ด่าก็ยอม โดนลูกไม่พอใจก็ยอมแต่ว่าเบสคงเข้าใจพ่อนะครับต้องคืนชาวบ้านก่อนที่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเงินตั้งสิบกว่าล้านเพิ่งได้มาล้านเดียว มันก็ต้องคืนชาวบ้านที่เดือดร้อนก่อนอ่ะ ยอมให้แม่ด่าไปก่อนด่าเลยแม่ด่ายังไงพ่อก็ทนได้ไม่ได้โม้